อ้าวจริงด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่น CVC
ถ้านายยังไม่
เอ้ยไม่เอาดีกว่าผมมาเล่นแรงดีกว่า
หมด ปล่อยพวกเราทั้งคู่ ริกกี้ข้าไม่เป็นไร
ไม่นะ ผมต้องเล่นแล้ว4 วัน จะรีแล้วไม่เอาไม่อยากให้มันรีเลย
ฟังเสียงนั่นว่าอายไม่หลับมันคือวอดก้าแดงๆที่ผสมกับเหล้ารัมคนธรรมดาไม่มีทางดื่มได้หรอก
มันรีวันที่ 28 ไม่ใช่สิต้องรีวันที่ 29ป่ะ28ไม่รู้อะไปเล่นกัน เราไปคือ
เข้าหรือสลึกลับ
โอเคมาเล่นกันเลย
เฮ้ยจอดรถก่อน
โอเคมา ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ
อะไร จะเอาอะไรอีกเหรอ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นวุ่นวายอะไรกัน ประธานเดโมเมนต์คือว่าน้องใหม่เขาพวกเราก็เลยเข้าช่วยทำความสะอาดกันอยู่น่าจะนำตอนนี้หายไปพวกเราพวกเราไว้แน่ นักเรียนพวกเราก็
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตาย เข้าอยู่ภูมิโลกก็ยังมีสไตล์
ทำอะไรกันนะ สถานที่สาธิตแปล รถตะวันตก จุดโคฟ้าผู้ที่ได้คะแนนสอบอันดับหนึ่งภาคปฏิบัติปีกาตะวัน
ลง เข้าสู่ภูมิโลกสู้อย่างมีสติ
ถ้าพิจารณาจากพื้นที่ที่
วันนี้ผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันเยอะๆเพราะว่าที่ผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันเยอะๆเพราะผมอยากเห็นความคิดเห็นของทุกคนว่าผมเล่น
แล้วน่าจะอยู่ที่ภาคหรือเปล่านะแผนกโคฟ้าผู้ที่ได้คะแนนสอบอันดับหนึ่งภาคปฏิบัติบิแอนกาอาร์เชอร์ หนูขอตอบค่ะ แอดคลาสภาคปฏิบัติอันดับหนึ่ง
กากแค่ไหน แล้วก็บอกมาว่าผมดียังไงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็
เธอคือผู้คะแนนสอบภาคปฏิบัติได้ที่หนึ่งจริงๆใช่ไหมที่ว่ามาสิ
แบบแชร์ความคิดเห็นให้ผมหน่อยอ่ะ
จากข้อมูลที่ทางเราทำได้ว่าเมื่ออดีต
ผมจะได้ไปเรียนรู้มั่ง
สถานที่พวกบาบาเลียนได้ปะทะกับจักรวรรดิที่สันเขาที่
ไม่มีใครเรียนรู้ผมเลย ก็น่าสงสารเลย
4578 3 และ307ที่มาของผู้คนยอดเขาสูงแล้วนอกนั้นส่วนใหญ่จะไปอยู่พื้นที่ราบลุ่มทั้งนั้นเมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดนั้นแล้ว
จะมีเพื่อนเหรอ ก็มีเพื่อนแหละนะ มีเพื่อนแต่มีเพื่อนโคตรน้อยเลย
เมื่อวานนี้เราจัดการไปได้29ศพกลิ่นอายของพวกมันส่งไปถึงเหนือที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกปีศาจ
อย่างเช่นที่โรงเรียนก็มีเพื่อนไม่ถึ ง 10 อะเนาะถ้าห้องเรามีเพื่อนกัน
พวกมันจะตาย พวกมันจะไม่ออกมาก่อน
ในห้องผมมีคนทั้งหมด
หน้าชลบความสามารถของพวกสิ่งเศษซากและแบบ
ไม่ถึง 10 คนอะในห้องผมอะ
ยัง ตอนนี้ก็มีที่เราสงสัยอยู่
ตรงๆ
อย่างนั้นคงแค่ไม่นานที่
ในห้องผม
เรื่องปัญหาตรงนั้นก็น่าที่จะเล่าสิ
ยังมีถึงไม่
นี่
10 คนเลยมั้งผมเนี่ย
ดูเหมือนว่าแผนกโคฟ้าเราจะให้สมกับวัดคลาสงั้นสินะแต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เข้าไปข้างล่างข้อมูลแต่
น้องที่โคตรหน่อยอะ
ผมไม่ได้หลับนะครับ
ไงแล้ว
ไม่ได้หลับงั้นเหรอไหนบอกชื่อเธอมาสิ
ฉันออกมา
วินนี่ครับ
จากความสัมพันธ์นี้ได้สักท
โอเควินนี่ คนนั้นก็คือเห็นพวกเธอหลับตาอยู่ฉันีก็เลยว่า
เรียบร้อยปลดล็อกข้างไฟ
ผมแค่หลับตาเฉยๆแต่ไม่ได้หลับนะ สงสัยฉันจะเข้าใจผิดไปงั้นสินะ ไม่เป็นไรครับทุกคนต้องผิดพลาดกันได้อยู่แล้วทำไมวินนี่ถึงได้มีไอ้เด็กบ้าแบบนี้เข้ามาด้วย
เอ้า เอีย เอาตายได้ยังไง
ทีนี้ทุกผู้ที่ได้ตัดสินใจข้อสอบของบำบัดแผนกโลค้าได้ตอบได้
ไม่ยอม พวกผมนั้นมีตาชุบชีวิต
เมื่อถึงเวลาที่เธอคะแนนจากการตอบทั้งหมดสามารถให้เธอ
ผมทั้งมีตาชุบชีวิตไม่พอผมยังมีตานี้ด้วย ตาเบิดเนตร
แต่ถ้าเธอตอบไม่ได้แผนกโลค้าทั้งหมดก็ต้องถูกตัดคะแนน
แต่พวกผมมีตาเบิดเนตรครับท่านผู้ชม
ไม่เห็นจะสมเหตุสมผลตรงไหนเลย
ตาเบิดเนตรจริงๆนั่นแหละเนาะ
เอาละตอบคำถามมาซะไหนบอกมาสิว่า
ตาเบิดเนตร
ความลับของจักรวรรดิที่ไหน และจากข้อมูลนั่นคาดเดาได้ว่าลิซ่าเขาก็
เนตรของผมนั้นคือเนตรแห่งการ
จักรวรรดิ
ส่องรู้ส่องเห็น
เขา ของชนเผ่าเยอะคำถามมันยากกันไปไหมครับทำไมแผนกโลค้าจะต้องมาหักคะแนนความลับและเป็นของตัวด้วยเนี่ย
หรือก็เรียกคำหยาบว่า อะไรก็ไม่รู้แหละมั้ง นะครับผมคนที่โคตรชอบนี่เลย นะความลับเพื่อนผมยังเคยไปเปิดอ่านเลย ไม่ใช่ว่าเพื่อนเขาให้ผมอ่านนะ
จักรวรรดิเริ่มต่อไปก็คือ
เพราะว่า ด่ากันแล้วผมอยากรู้ความลับเขาผมเลยไม่เปิดเลย
เอางี้ดีกว่าฉันจะส่งเหตุการณ์ของพวกคุณมาครับเดี๋ยวจะมาบอกนะให้เธอไปยัดต่างกันไปหมดแล้วต่อไปการของเธอจะไม่เป็นไร ถูกต้องแล้วเจ้านี้ข้อผมที่ไม่ได้อ่านวินนี่จะไม่ดีได้ยังไงกัน เดี๋ยวนะ ก็แสดงว่าหนูเป็น คะแนนเต็มจากการสอบข้อพิเศษนั้น
ไอ้
วินนี่ได้รับคะแนนจากการตอบคำถามและทุกคนในแผนกโลค้าก็จะได้รับคะแนนเพิ่มอีก 1คะแนน
ไม่นะ วิจะบวก 31 ดีครับ แจ่ม
แต่ต่อให้เธอได้คะแนนอันดับหนึ่งของคาบด้วยตัวเองฉันก็คงมองข้ามเรื่องที่เธอหลับตาในชั้นเรียนของฉันไม่ได้หรอกนะเพราะงั้นฉันจะหักคะแนนส่วนตัวของเธอ1 คะแนนผมจะไม่กลับอีกแล้วครับ
แจ่ม แมว มาโหได้นี่มาบัตรมา2ใบ
ตอนแรกครับ
ต่อไปเราจะไปเล่นนี้กัน
จากนี้ก็จะไม่ใช้ชีวิต
เล่น
หลายคนมาก
โซฟิสตอ
คนนั้น ใช่
บอกไว้ก่อนนะว่าผมเล่น
คนที่แยกกับการสอบภาพทฤษฎีคนนั้นใช่ไหม
ผมไม่เล่นโซฟิสตอแล้วผมเล่นนี้ดีกว่า
อะไรเขาก็นะก็คือว่าไม่ใช่เพราะผมที่ต้องตัดคะแนนนะ
นี่
ตามตรงเลยว่าเห็นเด็กเนิร์ดแบบนั้นทีไรฉันเลยอยากจะเข้าไปซัดหน้ามันทีเดียว
อันนี้ 1 1 1 v 1
ว่า
วันนี้เราเล่นกัน ทุกคนบอกไว้ก่อนนะ
รู้สึกเลยนะว่าความรู้แน่นๆในหัวนั้นมันได้ช่วยอะไรให้วิชาที่ใช้พละกำลังได้บ้างไหม
แล้วคุณทุกคนอยากรู้ว่าผมทำแบบนี้ได้ไงไปดูคลิปก่อนที่ผมมาลงคลิปนี้นะ
ครับ
แล้วผมพิมพ์ลิงก์ไม่เป็นด้วย
คือกีฬาประเภทฟุตบอลที่ใช้ผู้เล่นกว่า20 คน
เดี๋ยว ทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วแหละ
คือผู้ที่สามารถนำลูกบอลไปยังฝั่งโกลฝั่งตรงข้ามได้ได้รับคะแนนไป กฎการแข่งขันคือห้ามใช้อาวุธ นอกเหนือจากนั้นผู้เล่นสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้คะแนน
ฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้เลยสัก
ครับทุกคน
ที ปล่อยฉันออกไป
ยังไม่เริ่มเลย
จากความสัมพันธ์นี้เลยสักที เอาเว้ยเดี๋ยว
ไปไหน จะไปไหน
ความสัมพันธ์จะสักที
โทษทีนะแต่นายก็ไม่เคยน่าจะปีศาจแห่งบาสเกอร์วิลเคยเกิดขึ้นมา
ปล่อยฉันออกมาจากความสัมพันธ์นี้เลยสัก ที
กล้ามากนะเป็นวันมาซะ
ความสัมพันธ์นี้สักที มาดูกันครับท่านผู้ชมระหว่างโปรสู้กับโปรอ่ะมาดิ เรียบร้อย
แน่นอนว่าฉันจะยอมแพ้สักหน่อย
น้ำมันใช้ไม่ได้นะใช้ได้แต่ชักโครกนะเข้าใจไหม
ยอดเลยนั่นเหรอดอนเหลือเชื่อมาก
ห้องน้ำด้านล่างใช่ไหม
ห้องเรียนข้างล่างทำ
ขนาดไม่ได้ใช้มานายังแข็งแกร่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ได้ยินว่าตระกูลดองกิโฮเต้เชี่ยวชาญการเล่นนับทายเป็นพิเศษเลยสินะ
ด้านบนด้านล่างเลยเหรอ
สมแล้วที่เป็นระดับท็อปของโลคลอส
เอออย่าเพิ่งอาบน้ำยังอาบน้ำไม่ได้
ใช่แล้วล่ะต่อให้ท่องจำเกี่ยวกับวิชาภาคทฤษฎีได้ยังไงนักรบที่แท้จริงเขา นะ
มันออกไป
หวานนะ
มันต้องพันเลย
ใช่คนที่ตอบคำถามสองแถวหน้าของเธอเขานะพวกแบบ อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าอย่าปล่อยให้เจ้าหน้าผ่านมาได้เอาไงดีล่ะปล่อยให้เขาผ่านไปเลยดีกว่า เจ้าว่าไงเหรอท่าน จำเอาไว้ให้ดีนะท่านนายอย่าเอาตัวอาจจะออกมากับนายคนบ้า
เป็นยังไงเออเป็นยังไงอ่ะเออนี่แม่ นี่ชนะแล้วนี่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 แม่อย่างเท่เลยอ่ะเอออย่างเท่ แม่เขาออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลย
งั้นแกล้งทำเป็นเจ็บด้วยหน่อยก็แล้วกัน
เอออย่างเท่เลยว่ะ พอทุกคนอันผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่า นี้นะครับท่านผู้ชม เอาผมให้ดอกไม้เขาก่อน โอเค